สวัสดีค่ะ อันนี้ก็อยู่กันที่สวนบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์นะคะ วันนี้พามาชมคุณนายแหวนเพชรนะคะ แปลงนี้ใกล้จะพร้อมตัดแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 15:40 น.นะคะ จะเห็นได้ว่าน้องยังบานดอกอยู่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ คุณนายแหวนเพชรนะคะ แหวนเพชรเขาบานดอกทนนะคะ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะ เกสรเขาก็จะฟูๆแบบนี้นะคะ กลีบดอกบาง เกสรฟูๆใหญ่ๆ สวยแบบนี้เลยนะคะ บานดอกทั้งวัน สวยมากๆนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ที่สวนตอนนี้พร้อมตัด 25 สีนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยเต็มแปลงเท่าไหร่นะคะ รออีกสัก1สัปดาห์ 1 สัปดาห์ก็จะตัดส่งคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคุณนายแหวนเพชรนะคะ สีเขาสวยนะคะ เป็นสีทูโทนนะคะกลีบดอก กับเกสรก็จะคนละสีเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กลีบเขา สีออก ส้มๆนะคะ เกสรสีบานเย็นนะคะ เมื่อกี้จะมี เกสรสีบานเย็นกลีบ เหลืองๆนะคะ เหลืองมีลายกับเหลืองไม่มีลายนะคะ ที่สวนจะมี2สี เหลืองนี้จะมีกลีบดอกเขาจะมี ลายจุดๆสี ชมพูนะคะ แล้วก็ อีกสีนึงนะคะ จะเป็นสีเหลืองไม่มีลายแบบนี้นะคะ มีหลายสีน่าสะสมนะคะ ถ้านักสะสมนี่ อยากให้ลองสะสมดูนะคะสำหรับคุณนายแหวนเพชรนะคะ สวย แล้วก็มาดูสีส้ม เดี๋ยวพาไปดูสีส้ม นี่สีส้มนะคะ นี่สีส้มจะ สีส้มทั้งกลีบดอกแล้วก็เกสรเลยนะคะ แล้วก็มีสีขาว อันนี้ขาวสเปียร์มินต์นะคะ โคนเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีอีกขาวนึงโคนออกสีเหลือง นะคะก้านเขียวแบบนี้ แล้วก็ไปดูแหวนแก้มแดง นะคะ แหวนแก้มแดงนะคะ เกสรเขาฟูๆสีเหลืองๆส้มๆนะคะกลีบเขาก็จะเป็น รอยชมพูชมพูแดงๆนะคะ เหมือนแก้มสาว <laughs> นี่ แบบนี้ สวย มือเราค่อยจะไปโดน ไปดูสีหวานๆบ้างนะคะ นี่ยังไม่เต็มแปลงนะ เต็มแปลงจะแน่นเป็นพรมสวยมาก สีนี้หวานมากนะคะ สีชมพูหวานๆเลยเกสรนะคะกลีบเป็นออกสีครีมครีม เกสรเขาใหญ่มาก ค่ะแล้วก็อยากให้ดูสีนี้นะคะ เหมือนปอมๆเลยนะคะ เกสรใหญ่มาก ใหญ่แบบทะลักทะล้นเลยนะคะ นี่ ดอกใหญ่มาก เกสรเขาใหญ่ฟูแบบนี้เลยนะคะ กลีบดอกนี่หาแทบไม่เจอนะคะ เป็นสีบานเย็นสะท้อนแสง เกสรฟูใหญ่ กว่าเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงรูปให้ดูในเพจสวนบ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ใครที่สนใจลองเข้ามาติดตามดูนะคะสำหรับคนที่ชอบคุณนายแหวนเพชรนะคะ แต่ที่สวนเราก็มีหลายสายพันธุ์เลย คุณนายตื่นสาย คุณนายแหวนเพชรนะคะ แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้ อันนี้ก็จะเป็นขาวนมข้นนะคะ ออกขาวขุ่นๆ เห็นไหมนี่ ออกขาวขุ่นๆ โคนกีบเขาก็จะมีทั้งสีเหลืองสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็นขาวนมข้น เยอะเลยนะคะพอพูดถึง โทนสี ทำไมมีถึงจริงๆมีถึง 30 สีเลยทีเดียว วันนี้พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ที่สวน บ้านดอกไม้จำหน่ายคุณนายตื่นสายและแพรเซี่ยงไฮ้อุตรดิตถ์นะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ เบอร์โทรนะคะ 0815331091 เลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ